สวัสดีค่ะ พบกับรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม รายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ ที่แฝงตัวอยู่ในสังคม และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว ทุกวันนี้ภัยอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกที และสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกเวลาค่ะ มิจฉาชีพอยู่ในฐานะผู้จ้องกระทำพวกเขารอจังหวะและโอกาสขึ้นอยู่กับว่าใครจะตกเป็นเหยื่อ วัยรุ่นหญิงและชายที่มีความฝันอยากเป็นดาราต้องระวัง เพราะโมเดลลิ่งปลอมยังคงวนเวียนเปลี่ยนวิธีหลอก ขนาดไม่สวยไม่หล่อ ก็ยังโดนพูดจาหวานล้อม แล้วลวงไปขู่กรรโชกทรัพย์กันบนรถตู้ ต้องเจ็บใจกับกลโกงซื้อของออนไลน์ ขณะระมัดระวังแล้ว ให้คนขายส่ง tracking number เพื่อยืนยันการส่งของทางไปรษณีย์ก่อนโอนเงิน งานนี้ส่งมาจริง แต่ข้างในมันกลับไม่ใช่ของที่สั่งซื้อ ตามแล่วันนี้สาวๆห้ามพลาด เพราะจู่ๆมีคนโทรมาอ้างเป็นหมอ ขอทำวิจัยเรื่องความเสี่ยงการเป็นมะเร็งปากมดลูก ถามไปถามมาที่แท้ก็หลอกเซ็กโฟน เทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบควรจะสร้างสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า หรือเกิดความเสียหายให้น้อยที่สุด ดังคำพ่อสอนค่ะ
เทคโนโลยีนั้นโดยหลักการคือการทำให้สิ่งที่มีอยู่เกิดเป็นสิ่งที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ดังนั้นเทคโนโลยีที่ดีที่สมบูรณ์แบบจึงควรจะสร้างสิ่งที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าและมีความสูญเปล่าหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นน้อยที่สุด ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และการใช้งานจริงที่ผ่านมาตลอด ห้าสิบหกสิบ ปีของประเทศเราเนี่ยตอนเราพัฒนาอุตสาหกรรมเรามีการนำเข้าเทคโนโลยีเยอะมากนะครับหลายต่อหลายครั้ง เราสูญเสียเงินมหาศาลเราไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าไอ้ตรงนี้นี่เองผมเห็นว่าพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ยได้กำหนดแนวทางชัดเจนว่าทำอย่างไรนะฮะเราถึงจะเอาเทคโนโลยีนั้นเนี่ยมาก่อประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดขณะที่ต้นทุนหรือผลเสียหายที่เกิดขึ้นน้อยที่สุดในท้ายสุดแล้วเราจำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองนะผมค่อนข้างมั่นใจว่าบุคลากรที่เรามีอยู่นะในหลายๆสาขาเนี่ย พร้อมที่จะ พัฒนาเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ประเทศไทยเองนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่สำคัญนะครับอีกไม่เกิน สองสาม ปีนี้เนี่ยเราต้องเข้าเข้าอยู่อยู่ในประชาคมอาเซียน เอ อี ซี นะครับถ้าเราสามารถผสมผสานผนวกเรื่องวิทยาการด้านเทคโนโลยีเข้าไปกับลักษณะเด่นของคนไทยเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่เราจะ ได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศและต่อประชาคมอาเซียนเนี่ยคงจะมีเยอะมากนะครับ
เมื่อวิธีการของพวกมิจฉาชีพปลอมเป็นโมเดลลิ่งหรือแมวมอง ที่หลอกวัยรุ่นหน้าตาดีไปเข้าวงการบันเทิงถูกเปิดเผยมากขึ้น ทั้งเล่ห์ที่ทำให้เสียทรัพย์เป็นค่า test หน้ากล้อง ค่าเรียนการแสดง หรือหากโชคร้ายก็ถูกบังคับให้ถ่ายหนังโป๊ถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่ก็ใช่ว่าผู้ตกเป็นเหยื่อในขณะนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะคนหน้าตาดี เล่ห์ลวงของพวกโมเดลลิ่งปลอมยังคงวนเวียนเปลี่ยนวิธีการ หลอกเหยื่อให้มาติดกับได้ลุกลามไปยังต่างจังหวัด โดยตระเวนหาเหยื่อตามห้างสรรพสินค้า สถานบันเทิง ไม่เว้น แม้แต่ป้ายรถเมล์
โทษนะคะน้อง น้องเคยเล่นโฆษณาหรือว่า
แก๊งนี้ใช้จิตวิทยาในการโน้มน้าวจิตใจคนที่ไม่มีความมั่นใจในหน้าตา
แสดงหนังแสดงละครหรือเปล่าคะเนี่ย หรอพี่คุ้นหน้าน้องมากเลยนะคะ
พอเจอใครชมเข้าหน่อยก็อดที่จะหลงดีใจไม่ได้ หลังใช้วาทศิลป์ยกยอปอปั้นจนเหยื่อเริ่มคล้อยตาม
เดี๋ยวเราไปแวะถ่ายรูปแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์อะไรไว้พี่ละกันโอเคเชิญค่ะ
และหลอกว่าจะพาไปแคสที่สตูดิโอของเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ ที่สุดแล้ว
ตกใจนี่ทีมงานพี่เองค่ะ
เหยื่อก็ยอมขึ้นรถตู้ไป ไม่นานเหยื่อก็ถูกปล่อยทิ้ง ยังสถานที่เปลี่ยวที่อยู่ไกลออกไปแถวนอกเมือง โชคดีที่ไม่โดนทำร้าย เพราะบนรถตู้ที่มิจฉาชีพอ้างว่าเป็นทีมงานนั้น มีชายร่างกายบึกบึนอยู่ถึงสองคน นั่งล้อมเอาไว้ แล้วขู่จะทำร้ายโดยใช้มีดจ่อ แล้วค่อยๆปลดทรัพย์ของเหยื่อ ซึ่งไม่กล้าขัดขืน ขอเพียงให้มีชีวิตรอดจากสถานการณ์ในตอนนั้น ทางที่ดีอย่าไปหลงเชื่อใคร คนมีแววจะเป็นดาวก็ต้องเข้าให้ถูกทาง เดี๋ยวนี้มีหลายเวทีที่เปิดกว้างให้ได้โชว์ความสามารถกันมากมาย หรือถ้าเป็นโมเดลลิ่งตัวจริงเข้ามาทัก ก็อย่ารีบร้อน เช็คข้อมูลกันให้ชัวร์ก่อน ว่าเราไม่ได้ถูกหลอกเหมือนกับหลายคนที่เคยโดนมา
โชเล่เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการซื้อของทางออนไลน์ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเป็นข่าวฮอตขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่รู้ว่ามีความเสี่ยงในการซื้อของทางออนไลน์ และทำให้ผู้ซื้อมีการระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่วายมีผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการซื้อของทางออนไลน์ค่ะ อย่างรายนี้ก่อนโอนเงินไปให้ ได้ให้ผู้ขายส่ง tracking number มาให้ เพื่อยืนยันว่าได้ส่งพัสดุผ่านทางไปรษณีย์แล้วจริงๆ สุดท้ายก็ได้รับพัสดุจริงๆค่ะ แต่ว่าเมื่อเปิดดูของข้างในแล้ว แหมทำกันได้ลงคอ น่าเจ็บใจจริงๆ
ปกติแล้วเคยได้ยินข่าวเตือนภัยเรื่องการซื้อของทางอินเทอร์เน็ตว่า โอนเงินแล้วมักจะไม่ได้ของตามที่ซื้อ คนขายหายเข้ากลีบเมฆ แต่คราวนี้เทคนิคร้ายกว่าที่ได้ยินมา เพราะหลอกให้เชื่อสนิทว่าส่งของมาให้แล้วทางไปรษณีย์ โดยมี tracking number ยืนยันการส่งพัสดุทางไปรษณีย์พี่คนนี้อยากซื้อกล้องถ่ายรูปเลยเข้าไป search หารุ่นที่อยากได้ทางเว็บไซต์ไทยดีโฟโต้ หาจนเจอแล้วก็โทรไปถามรายละเอียดของกล้องและราคาขายอยู่หลายรอบ
สวัสดีครับพอดีผมเห็นกระทู้โพสต์ขายกล้องอะครับของ Canon นะครับไม่ทราบว่าพี่ขายไปหรือยังครับ
ตัวนี้ยังมีของอยู่นะครับ คนโทรเข้ามาถามเยอะเลย
ตกลงราคาเท่าไหร่ครับ
ตามราคาที่ประกาศไว้ในเว็บเลยนะครับ สองหมื่นหกพัน นะ ลดไม่ได้แล้ว ตัวนี้ตัว body อย่างเดียวนะ ไม่รวมเลนส์กล้องรุ่นนี้ถ้าขายราคานี้นับว่าถูกมาก ผู้ซื้อจึงรีบตกลงซื้อ แต่ต้องชำระเงินด้วยวิธีโอนเงิน เพราะคนขายอ้างอยู่ต่างจังหวัด แม้ผู้ซื้อจะค่อนข้างระมัดระวังตัวพอสมควร จึงให้ผู้ขายแจ้ง tracking number หรือหมายเลขพัสดุส่งของมาก่อนแล้วจึงโอนเงินไปให้ เพื่อที่จะได้แน่ใจว่าปลายทางส่งของมาจริง และอีกไม่นานเขาก็ได้รับหมายเลข tracking number ที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส แต่พอถึงวันถัดไปที่คาดว่าไปรษณีย์จะส่งของให้ที่บ้าน กลับไม่ได้รับ จนถึงวันที่สามผู้ซื้อต้องไปขอรับของด้วยตัวเองที่ไปรษณีย์
เฮ้ย ทำไมเป็นกุนเชียงวะ
แกะออกมาถึงกับผงะเลยครับ มันคือกุนเชียงไม่ใช่กล้องถ่ายรูปราคา สองหมื่นหกพัน บาท หลังจากตั้งสติได้จึงตัดสินใจไปแจ้งความเพราะอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เพื่อไม่ให้ใครต้องกลายเป็นเหยื่อถูกหลอกกันอีก หากคิดจะซื้อของออนไลน์ควรตรวจสอบให้ถี่ถ้วน แต่ทางที่ดีนัดรับของด้วยตัวเองแบบได้เจอหน้าเจอตากับผู้ขายและได้เห็นสินค้าที่จะซื้อก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินให้ผู้ขายจะได้ไม่เสี่ยงโดนหลอกกันแบบนี้นะครับ
ตามเล่วันนี้เป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงทุกคนต้องฟังไว้ให้ดีค่ะ เพราะเป็นเรื่องของการถูกหลอกเซ็กโฟน โดยมีบุคคลแอบอ้างโทรเข้ามาว่าเป็นแพทย์จากสถานพยาบาลแห่งหนึ่งกำลังทำโครงการวิจัยความเสี่ยง การเป็นมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงค่ะที่มีอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า ปี แล้วหลอกให้เหยื่อตอบข้อมูลการมีเพศสัมพันธ์อย่างละเอียดค่ะ โดยอ้างว่าจะนำข้อมูลเหล่านั้นไปประเมินความเสี่ยงให้กับเหยื่อว่าเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือไม่วิธีการพูดจะเริ่มแบบเชิงวิชาการค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเหยื่อ และยอมตอบคำถาม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว โดยที่ไม่ทันคิดว่าเขากำลังถูกหลอกเซ็กโฟนอยู่นั่นเองค่ะ ประชาชนทั่วไปจะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เราจะไปสอบถามจากพวกเขากันค่ะ
ก็ถามว่าเชื่อว่าเป็นคุณหมอจริงไหมเราก็คงคงไม่ทราบว่าเป็นจริงหรือเปล่าแต่เราก็คงฟังข้อมูลเขาแต่อ่าถามว่าเราก็ตอบเขาเรียกว่าอะไรอะเราก็ตอบได้ได้เท่าที่เราเราทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าฟังด้วยภาษาคำพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่โอเคเราก็ตัดบทไป
ถ้าเป็นตัวพี่อ่ะพี่ไม่เชื่อเพราะว่าพี่ไม่เคยมาตรวจที่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีฐานข้อมูลชื่อที่อยู่ของพี่อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาอาจจะไม่ใช่หมอแล้วพวกชื่อหรือใบประกอบวิชาชีพมันก็เมคกันได้อยู่แล้วเพราะเราไม่เห็นเอกสาร
ถ้าเป็นคนที่เขาไม่มีความรู้อะเขาก็จะเชื่อ เพราะว่าคือเดี๋ยวนี้มันมีงานวิจัยเยอะที่ทำสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีหมอมาถามนะคะ ก็ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าสมัยนี้มี สิบแปด มงกุฎเยอะค่ะพี่ คือว่าไม่เชื่อถ้าเกิดว่าอยากจะทราบก็จะเข้าไปที่สถาบันมะเร็งเอง
น่าจะเป็นพวกโรคที่มีปัญหาทาง ทางจิตเวชมากกว่าค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของพวกที่มีปัญหาเรียกร้องความสนใจ มีความสับสนเกี่ยวกับ การรับรู้ การมีเพศทางเพศสัมพันธ์อะไรพวกนี้ค่ะ
ก็ถ้าไม่ใช่ว่าไม่ใช่หมอจริงๆ ไม่ได้มาเพื่อตรวจจริงๆ ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่ อืมไม่ใช่คนดีอะ
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็มองว่าเป็นเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะอาจจะไม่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 ตอบตรงนี้
เขามีการวางแผนมาดี มีการ present ตัวเองว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มีลำดับเรื่องดีอย่างนี้ แต่ว่าคำถามอะค่ะ มันอาจบางคำถามอะมันจะเริ่มกลายแล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเริ่มส่อแล้วอาจจะแบบหยุดตอบคำถาม
ก็จะตัดบทไปเลยค่ะ เพราะว่าจะคือในมุมมองจะมองว่าเหมือนคนโรคจิตอะ
ถ้าคำถามมันเริ่มลึกอะก็ก็คงจะบอกว่า ขอ ขอถอนตัวจากการวิจัยซึ่งซึ่งเราทำได้อยู่แล้วเงี้ยเราก็ไม่สะดวกขอขอไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าเป็นสิทธิของประชาชนที่คิดว่า สิ่งนี้ควรจะให้ความร่วมมือกับงานวิจัยนั้นๆจริงหรือไม่นะฮะโดยเราจะต้องใช้วิจารณญาณของเราให้ดี ถ้าเราไม่แน่ใจไม่จำเป็นต้องให้ให้ ไม่จำเป็นต้องร่วมมือด้วย ก็อาจจะปลอดภัยกว่า ฉะนั้น คำตอบอันนี้ก็คือผมยังให้ตอบไม่ได้นะครับว่า มีงานวิจัยชิ้นนี้ไหมเพราะบางทีอาจจะมีงานวิจัยเรื่องการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอาจจะมีได้หรือการป้องกันมะเร็งปากมดลูกมีแนวทางอะไรในสังคมหรือทัศนคติต่อเรื่องนี้ ของผู้หญิงไทยเป็นอย่างไรเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ครับเพียงแต่ว่าผู้ทำการวิจัยอาจจะเบี่ยงเบนงานของเขาไปหรือ ใช้คำวิจัยคำว่าวิจัยเนี่ยมาหลอก เพื่อเจตนาอย่างอื่นก็เป็นได้ครับ
เห็นกันหรือยังคะว่ากลโกงและเล่ห์เหลี่ยมที่เหล่ามิจฉาชีพใช้ในทุกวันนี้ล้วนแล้วแต่ถูกพัฒนาให้แยบยลมากยิ่งขึ้น เหมือนกับเหตุการณ์โมเดลลิ่งปลอมที่ต้องยอมรับนะคะว่ามิจฉาชีพใช้จิตวิทยาพูดโน้มน้าวจิตใจเหยื่อให้หลงเชื่อจนตกหลุมพรางค่ะ ซึ่งทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าไม่อยากเห็นเสน่ห์ของคนไทยที่อบอ้อมอารีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากต้องเหือดหายไปจากสังคมไทยจนทำให้สังคมไทยกลายเป็นสังคมที่ไม่เอื้ออาทรซึ่งกันและกันต่างคนต่างอยู่ไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันสิ่งเหล่านี้ไม่อยากที่จะให้หายไปจากสังคมไทยของเราค่ะ หากคุณผู้ชมไม่อยากตกเป็นเหยื่อต้องระมัดระวังตัวและตั้งสติให้ดีนะคะ เพราะว่าภัยทุกวันนี้อยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกที อาจจะเกิดขึ้นกับคุณโดยที่ไม่ทันตั้งตัวค่ะ ทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม ติดตามชมรายการได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทาง Spring News ที วี Digital ช่อง สิบเก้า ค่ะ ผู้คนในสังคมนั้นย่อมมีความแตกต่างปะปนกันไป สำหรับผู้ที่ประพฤติดีย่อมไม่ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคม ดังนั้นเราทุกคนต้องพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นตามลำดับ สวัสดีค่ะ
เป็นความจริงอยู่โดยธรรมดาที่บุคคลในสังคมนั้นย่อมมีอัชฌาสัยจิตใจแตกต่างเหลื่อมล้ำกันเป็นหลายระดับขึ้นอยู่กับพื้นฐานภูมิธรรมของตนบางคนก็มีความคิดจิตใจสูงมีความประพฤติปฏิบัติดีงามเป็นคุณเป็นประโยชน์อยู่แล้วเป็นปกติแต่บางคนไม่สามารถจะทำเช่นนั้นได้เพราะยังไม่เห็นคุณค่าของการปฏิบัติดีจึงมักก่อปัญหาให้เกิดแก่สังคมคนเรานั้นสำคัญอยู่ที่ควรจะได้ปรารภปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเป็นลำดับเพื่อให้ชีวิตเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง
โดยทั่วไปการวินิจฉัยโรคใดๆก็แล้วแต่มักจะไม่มีการแค่สอบถามประวัตินะครับ ส่วนใหญ่จะต้องมีการตรวจร่างกายประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ย การปรึกษาทางโทรศัพท์เนี่ยเป็นแค่ แนวโน้มหรือแนวคิดเบื้องต้นเท่านั้นว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้า จะมาถามอาการเหล่านี้แล้วก็ระบุเลยว่าเป็นโรคนู้นโรคนี้เนี่ยคงจะไม่มีใครไม่มีแพทย์ท่านใดที่จะฟันธงตรงนั้นเลยครับ